เสร็จงานนี้แล้วก็ตัวใครตัวมันก็แล้วกันนะเฮีย ก็ดีช่วงนี้ตำรวจเริ่มระแคะระคายแล้วเสร็จงานนี้ คงได้พักยาว
แหมก็เหนื่อยมาตั้งค่อนชีวิตแล้วนะ พักบ้างเถอะนะเฮีย มีเงินก็นอนแช่ในบัญชีใช้สบายๆบ้างก็ได้ จะต้องไปกลัวอะไรอีก ฉันก็จะพักเหมือนกันล่ะ
คุณตำรวจจะเก็บไว้ก็ได้ครับ
ผมต้องขอขอบคุณมากนะครับที่ช่วยเป็นหูเป็นตาให้
ครับผมแล้ว ที่เรามีนี่ พอไหมครับใช้ได้ไหมครับ
มันก็พอได้นะครับ แต่ยังมีจุดบอดที่ทำให้คนร้ายเนี่ยอาจดิ้นได้ใจผมนี่อยากจะจับให้ได้คาหนังคาเขามากกว่า
จับให้ได้คาหนังคาเขา
ครับคือหมายความว่าจับให้มั่นคั้นให้ตายนะครับ
<laughs>
คือไม่สามารถจะดิ้นหลุดได้เลยนะครับ
ผมคิดว่าผมเข้าใจนะครับจับแน่นๆใช่ไหมครับ
ครับครับครับ เพราะว่ามันก็มีหลายคดีแบบนี้นะครับที่มีพยานหลักฐาน อย่างนี้นะครับแต่พอขึ้นศาลเนี่ยก็สามารถที่จะดิ้นหลุดได้ นะครับก็มีหลายหลายรายด้วยกันนะครับ
โอเคครับแล้ว เราจะต้องทำยังไงครับถึงจะ ทำให้เขา จับเขาได้แบบคาหนังคาเขาแบบที่คุณตำรวจว่า
มันก็ไม่ยากนะครับ เพียงแต่ว่าคุณพบเบาะแสในการส่งสินค้า จากนั้นคุณแจ้งให้เราทราบ แล้วตำรวจของเราจะเข้าจัดการเองครับ
ได้ครับแน่นอนครับ
ก็คุณเอานามบัตรผมไปนะครับ นี่นามบัตรผมครับ ติดต่อผมได้24 ชั่วโมงนะครับ
ขอบคุณครับ
นี่ นัดฉันออกมาดูนามบัตรแค่นี้เหรอ
ดูดีๆนะครับคุณดวน นามบัตรนี่นามบัตรของตำรวจผู้ใหญ่ใหญ่มาก
นอกจากจะเป็นลูกทูตแล้วยังเป็นสายสืบด้วยเหรอเนี่ยฮะ
007ไม่ใช่หรอกครับผมแค่ รวบรวมหลักฐานไปให้ตำรวจเขาหลักฐานเกี่ยวกับธุรกิจของเจ๊รำพา
รู้ตำรวจเขาว่าไงบ้างล่ะ
เขากลัวว่าเจ๊รำพาจะวิ่งเต้นหลุดคดีได้ทำไมต้องวิ่งด้วย
ต้องทำยังไงอะเนี่ย
ต้องทำเยอะมากครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้อง
ต้องเหยียบไปทางนู้นเลยอะ ต้องเหยียบไปอะ
ถ้าผมอยู่ไปเพื่อนๆในตลาดจะหมดตัวนะครับ
ไม่เกี่ยว
อยากเห็นเพื่อนในตลาดหมดตัวหรอครับ
มันไม่เกี่ยวกันเลยแค่นายขยับไปนี่ขยับไปนาย นายนี่จริงๆเลยฉันเนี่ยไม่ใช่คนแรงน้ำใจนะมีอะไรก็ว่ามา ต้องให้ฉันแปลงตัวเป็นแม่ค้าเป็นเด็กเสิร์ฟ แล้วก็ต้องพูดไม่ชัดด้วยหรือเปล่าคะ
ทำไม ไหนพูดไม่ชัดสิ
พูดชัด พูดแล้วนี่เอ้าเป็นต้อยเลย <laughs> พูดไม่ได้อ่ะ นายเนี่ย ในแคนนี่เขาพูดชัดไปแล้วนะเหลือนายคนเดียวเนี่ย
เคน ไม่จริงเคนพูดไม่ชัด
พูดชัดแล้ว
เคน ไม่เป็นไรคุณเดือนพูดไม่ชัดน่ะดีแล้วเป็นแบบนี้ละดีแล้ว
ฉันน่ะพูดชัดนายอ่ะพูดไม่ชัด
ไม่เป็นไรครับผมชอบพูดไม่ชัดพูดไม่ชัดแล้วได้เจอคุณเดือน ได้เจอเพื่อนๆในตลาด ผมชอบ
นอกเรื่องแล้วล่ะเข้าเรื่องดีไหมเข้าเรื่อง
นะครับ ผมเตรียมแผนการเอาไว้แล้วไม่ต้องห่วง
ว่าไง
อยากรู้จริงๆครับ ใครว่าอยากรู้
เออดีเซ็นพยานซะด้วย
เป็นพยานเหรอจ๊ะ
จ้ะ เหลืออีกชื่อไว้เดี๋ยวจะให้พยานฝั่งฉันเซ็น
มา เรียบร้อยค่ะ
เซ็นนี่นะ
เป็นไงเรียบร้อยไหม
เรียบร้อยนะ
ดีแล้วงั้นรีบไปขายกันซะนะจะได้เอาเงินมาลงทุน
ครับ <laughs> พูดถึงเรื่องลงทุน
เช็คอะไรอ่ะ
ก็เช็คที่ผมจะมาลงทุนซื้อบัตรเติมเงินเพิ่มไหมครับเจ๊
เหรอไหนดูสิ โอ้โห500,000จ้ะเหรอ
โอ้ยโห ไอ้ทัก ไอ้ไปเอาเงินมาจากไหนวะตั้งเยอะแยะขนาดเนี้ย
เอ้าป้า ก็บ้านฉันที่ต่างจังหวัดไม่มีคนอยู่ไงฉันก็เห็นว่าพอไม่มีคนอยู่ฉันก็เลยเอาบ้านเอาที่ไปจำนองซะก็ได้เงินมาก็มาลงทุนกับเจ๊ลำพานี่แหละ
จริงๆเลยนะเธอนี่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลจริงๆเลยใช้ได้ใช้ได้
รู้จักแปลงสินทรัพย์เป็นทุนอย่างนี้นะเข้ากับยุคเข้ากับสมัยจริงๆนี่โอกาสข้างหน้านะมีหวังเป็นเท่าแก่แน่เลย
ขอให้รวยขอให้รวย
ครับครับครับ
แบบนี้นะ เขาว่า ข้าเอาที่นาเข้าไปจำนองบ้างดีกว่ามั้ง
เดี๋ยวก่อน ถ้าพวกเราซื้อบัตรกันเยอะๆอย่างนี้เนี่ย แล้วมันจะมีที่วางขายบัตรอย่างเนี้ย
โธ่นะ เจ๊เดี๋ยวนี้เขาขายบัตรเป็นระบบไทยทิเก็ตแล้ว
นี่ ไม่ต้องห่วงหรอกไอ้เรื่องนั้นนะเครือข่ายฉันมีเยอะไม่ต้องห่วงเลยแต่ว่าถ้าซื้อกันเยอะๆอย่างเงี้ยนะก็ต้องรอกันหน่อยนะเพราะว่าฉันขายได้เป็นล็อตๆเท่านั้นน่ะ
อ้าว โอ้ต้องรอเหรอครับ โอ้ <laughs> ได้ไม่มีปัญหาครับเจ๊
<laughs> ไม่มีปัญหาก็ดีแล้ว
ครับ
ส่วนเช็คทักเนี่ยฉันต้องยึดไว้ก่อนนะ เพราะว่าทักสั่งของเยอะนี่ เกิดทักไม่เอาอ่ะฉันไม่ซวยแย่เหรอ ต้องเก็บของไว้คนเดียว
อ๋อผมไม่เคยเปลี่ยนใจครับเจ๊ <laughs> ผมลงทุนแล้วแน่นอนครับเจ๊
อะไรนะ เจ๊ลำพาจะหนีออกนอกประเทศเหรอ
ใช่ และตัวผมยังไม่มีหลักฐานมากพอที่จะเล่นงานเจ๊รำพาได้ ผมถึงอยากจะให้วิมลช่วย
ได้จะให้วิมลช่วยยังไงล่ะ
ผมอยากให้วิมลไปกู้ทองที่เจ๊รำพา ผมจะได้มีทั้งทองทั้งหลักฐานที่เป็นเอกสารไปให้ตำรวจเขา
ได้จ้ะ ไม่มีปัญหาหรอก
ตอนแรกผมก็ว่าจะขอความช่วยเหลือจากป้าสมจิตแต่ ผมคิดว่าเขายังโกรธผมอยู่เขาอาจจะไม่ช่วยผม
ก็ดีแล้วล่ะมันจะได้ไม่ไปแตะถึงหูเจลำพาแกไง
อย่างนั้นผมอยากจะให้วิมลรีบๆหน่อยเพราะเดี๋ยวเขาจะรู้ทันก่อน
ได้จ้ะ งานเนี้ยวิมลช่วยเต็มที่
ขอบคุณครับ
อยู่บ้านติดซะที่ไหนล่ะ มาเมืองไทยยังไม่ทันไรเลย ได้เพื่อนเที่ยวซะละ ออกมาไม่ได้ทุกคืนเลย แล้วแบบเนี้ยในรถจะเอาไปเป็นลูกสะใภ้เหรอฮะ อ่ะลูกอ่ะ เอาไปให้แม่เขา
คุณแม่คะ คุณแม่จะมาต่อว่ารถได้ยังไงอะคะ ก็ daddy ของเขานั่นแหละค่ะเป็นคนเลือกมาให้
คุณแดดจะกลับเมืองไทยเมื่อไหร่ครับ
เห็นว่าสิ้นเดือนเนี่ยลูก
เออ แล้วผู้ร้ายน่ะ จับได้ยังอะลูก พ่อเขามาเที่ยวเนี่ยนะเขาลากตัวเรากลับไปบ้านแน่เลย
อีกนิดเดียวครับยายอีกนิดเดียว ใกล้แล้วครับ
แล้วแม่สาวคนนั้นน่ะเมื่อไหร่จะพามาให้แม่ดูตัว
แม่อยากเจอคุณเดือนนะครับ
แต่ว่าถ้าลูกคิดว่าคบไม่จริงจังคบเล่นๆแล้วก็ไม่ต้องพามานะ
ผมไม่คบเล่นครับคนนี้ผมจริงจังมาก
อ๋อแล้วพ่อสตีฟเขาจะว่ายังไงล่ะ ไอ้ทางนู้นมันก็มั่นหมายไว้แล้วนะ
ผมคิดว่าแดดยังไม่ยากเท่าแม่ของคุณเดือนนะครับ
เอางี้ลูก ไว้นัดคุณเดือนมาให้แม่เจอตัวหน่อยนะลูก แม่อยากลองคุยกับเขา
โอเคครับแม่
ยิ้มสินะลูก
เออ ยายชอบ คนชื่อเดือน
ชอบพูดไทยไม่ชัดครับ
เก็บไปฝัน ทรมานมันนานจนนอนละเมอ